ครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำทริคง่ายๆนะครับสำหรับ เกม ที่มันใช้ Unreal Engine 5 นะครับในการเล่นกับ ตัว Claw 8 AI ของเรานะครับ ซึ่ง ปัญหาที่หลายๆคนเจอก็คือนะครับเจ้า เกมที่ใช้ Unreal Engine 5 เนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันจะ กับการ์ดจอ Intel นะครับบางที AMD ก็เป็นเหมือนกัน มันจะ ไม่ค่อยแสงสีนะครับสีสันแสงเงานะครับหรือแบบหลักๆก็คือแบบห้องมืดๆเนี่ยมันจะไม่มืดแบบที่เกมที่เขาดีไซน์มาให้มันควรจะเป็นนะครับ ซึ่งอันนั้นเป็นปัญหา กับ driver หรือการความเข้ากันได้กับของการ์ดจอ Intel นะครับไม่ได้เป็นทุกเกมนะครับบางเกมเขาก็ optimize มาแล้ว แต่ก็จะมีบางเกมที่มีปัญหานั้นนะครับ ก็วันนี้เรามาลงทริคง่ายๆนะครับ ในการแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเองนะครับ ก็ ไฟล์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นเหมือนที่อยู่บนหน้าจอนะครับ มันก็คือ ตัวเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ มันชื่อว่า D3D12 proxy นะครับ ตัวนี้ จะเป็น mod ง่ายๆ ที่เราแค่ กดลงไปนะครับ แล้วก็รันเกมได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมีวิดีโอเปรียบเทียบก่อนและหลัง ของการที่เราจะลงเจ้า fix ตัวนี้นะครับ D3D12 นะครับ ก็ เดี๋ยว เราลองมาดูกันนะครับ ในขณะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเกมที่ใช้ Unreal Engine 5 ก็เริ่มปีนี้เราน่าจะมีการทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ mod นี้โหลดทีเดียวเก็บเอาไว้ใช้งานได้ตลอดกับทุกๆเกมนะครับผม นะครับก็ไฟล์ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น list ของเกมเนาะที่เป็น Unreal Engine 5 นะครับ ก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับ ว่าเกมไหนที่เราเล่นแล้วมันเป็น Engine Unreal Engine 5 บ้างนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้เจ้า mod ตัวเดียวกันนี้แหละนะครับ ในการแก้ไขได้นะครับ อย่างตรงนี้นะครับที่เป็นเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นเกมใหม่ๆเนาะก็จะมีทั้งพวก Black Myth Wukong นะครับนี่นะครับที่วันนี้เราจะลองกันนะครับ แล้วก็จะมีเกมอย่าง Clair Obscur นะครับ33 นะครับ ตรงนี้นะครับผมเล่นแล้วมันก็สว่างนะ แต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากจะให้มันมืดลงตามธีมของผู้พัฒนาก็สามารถทำได้ แต่รู้สึกว่าClair Obscur เนี่ยมันแก้มาแล้วนะครับ ในอัปเดตล่าสุดก็อาจจะไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะครับ แล้วก็มีเกม ที่เรากำลังจะทำวันนี้นะครับ ก็จะมีอย่าง Silent Hill เนาะแล้วก็จะมี เกมที่มีคนถามมานะครับ อย่าง Mafia Old Country นะครับ Mafia Old Country นะลองไล่ดูแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับท่านี้ก็มาดูกันได้นะครับ KM Mafia Old Country นะครับ ก็จะเป็นเกมหนึ่งที่เจ้า engine นี้สามารถ fix ได้นะครับ ตรงนี้นะที่เหลือก็ลองมาหากันดูนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะโหลดแล้วไปลงใช้ mod เดียวกันได้เลยนะครับ ครับอย่างเกมแรกนะครับมา Wukong นะครับ Black Myth Wukong อันนี้คือก่อนที่ผมจะลงเจ้า mod ตัวนั้นเนาะนะครับ ก็จะเห็นว่าแสงมันจะค่อนข้างสว่างนะครับตอนแรกผมก็ไปเล่นมาไม่รู้สึกนะจนกระทั่งไปเห็นคลิปใน YouTube เนาะเขาก็เอ๊ะทำไมมันดูมืดกว่าของเรานะอย่างตรงนี้นะครับ area ป่าไผ่ตรงเนี้ยจริง ๆ ตรงนี้มันควรจะมืดนะครับ ก็มันก็มืดลงกว่าข้างนอก แต่จะเห็นว่ามันยังจะค่อนข้างสว่างนะครับ เล่นได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้นะครับเนี่ยครับตรงนี้ก็ค่อนข้างยังสว่างอยู่นะครับ ตัวผมว่าจุดที่หลักๆ เลยน่าจะเป็นถ้ำด้านในตรงนี้นะครับเห็นว่าในถ้ำเองสว่างเลยนะครับ ค่อนข้างสว่างนะครับตอนแรกผมเล่นผมก็ไม่รู้สึกอะไรนะแต่ค่อนข้างสว่างนะครับ ผมก็เดี๋ยวเราลองมาลงเจ้า mod ตัวนี้กันนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวปิดเกมก่อนนะครับโอเคปิดเกมไปนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่เราต้องใช้นะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คือเจ้า D3D12 ตัวนี้แหละนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวอร์ชันตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน0.04 นะครับ ตัวล่าสุดนะครับทางขวานี้นะครับ ก็กดเข้ามานะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเมาส์ก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน0.04 นะครับ ลองกดเข้าไปปึ๊บนะตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับจะมีไฟล์เดียวที่เราต้องการนะครับ ก็ไฟล์แรกนะครับ d3d12 proxy.zip นะครับ ก็ดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้กับทุกเกมเลยนะครับ โหลดมาครั้งเดียวนะครับ เราก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ออกมานะครับ เป็น 2 ไฟล์นะครับที่เราต้องใช้นะครับ จริงๆด้วย Windows 11 ก็ไม่ต้องแตกไฟล์ละก็ได้นะครับ หลักๆก็คือเราก็ copy ไฟล์ 2 ไฟล์นี้นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เราต้องหาโฟลเดอร์ที่เราลงเกมไว้ถูกไหมครับ ก็ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ ก็มาที่ตัว Steam นะครับ ใน Steam เนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่มโลโก้ฟันเฟืองนะครับ เราลองคลิกเข้าไปนะครับ มันคือ Setting นะครับ แล้วก็เลือก Property นะครับ แล้วก็ทางซ้ายนะครับจะมีตัวที่ชื่อว่า install file นะครับ กดเข้าไปเราก็จะเจอบนสุด อันนั้นก็คือโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งเกม กดเข้ามานะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์นี้นะครับ ทีนี้ trick ที่ผมบอกทุกคลิปนะครับ ก็คือเราต้องดูโฟลเดอร์ที่มี engine เกมเนาะนะครับ โดยการเอาเมาส์ไป hover นะครับตรงนี้นะอย่าง Wukong เนี่ยครับตัวโฟลเดอร์เกมมันจะชื่อ B1 นะครับไฟล์ใหญ่ที่สุดอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็จะได้ละนะครับ แล้วเราก็กดคลิกเข้าไป แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปที่ตัวหลักการของ Unreal Engine เหมือนกันนะครับ ก็คลิกกดเข้าไปตรง binary นะครับ นะครับ Win64 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือโฟลเดอร์ที่เราจะต้อง Copy ไฟล์เราลงมาวางไว้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปที่ตัว ไฟล์ของเรา 2 ไฟล์นะครับ โอเค แล้วก็ Copy ไป นะครับ วุฒนะครับกด Copy นะครับ โอเค แล้วก็ผมเปิดไฟล์ไว้ อ๋อไม่ใช่อันนี้ไฟล์คนละอันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่เรา เปิดไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับ Wukong นะครับ แล้วก็กดวางไฟล์ได้เลย นะครับ โอเค วางไฟล์เสร็จก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีง่ายๆ แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็สามารถกดรันเกมได้นะครับ ลองรอโหลดเกมแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ก็โหลดเกมกลับมาแล้วนะครับ แสงสีก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ ใน area สว่างมันอาจจะต่างกันไม่เยอะนะครับ แต่พอเราลองกลับไปที่ป่าไผ่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มืดลงละ area นี้ความแสงมันจะถูกต้องตามที่มันควรจะเป็นนะครับ ส่วนที่มืดมันก็จะมืดๆเนาะ สีมันก็จะสว่างจะไม่ขาวๆเหมือนตอนแรกก่อนที่เราจะลงเห็นไหมครับ นะครับก็ลองเดินไปดูนะครับ ตรงถ้ำมืดเลยเห็นไหมครับ ข้างในจะมืดเลย มันเป็นสีที่ควรจะเป็นของเกมนะครับ ต่างกันลิบลับเลยเหมือนกันเนาะนะครับ แล้วก็แต่ว่าข้อดีของมันก็คือถึงเราจะลงตัวนี้ไปครับ มันไม่มีผลกระทบกับ frame rate นะ FPS ยังเท่าเดิมนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันจะได้สีสัน Art Direction ตามที่ผู้ผลิตเกมเขาอยากให้เป็น นะครับ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็เห็นไหมครับแสงสีมันจะค่อนข้างโอเค จุดที่มืดก็จะมืดนะครับ แล้วก็เงาสะท้อนบนหน้ามันก็จะมืดลงนะครับแบบนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับของ Wukong อีกเกมหนึ่งก็จะเป็น Silent Hill นะครับ ก็ Silent Hill 2 นะครับ Remake นะครับ ก็ลองโหลดเกมเข้าไปนะครับ อันนี้คือก่อนที่จะลงไฟล์นั้นนะครับ ก่อนที่จะลง mod นั้นนะครับ โอเค รอโหลดแป๊บหนึ่ง ตัว Silent Hill 2 เองข้างในมันก็แสงสีอาจจะไม่ได้ต่างมากเท่าไหร่นะครับ แต่จุดที่ต่างหลักๆของ Silent Hill 2 คือหมอกเห็นไหมครับ หมอกถ้าเป็น engine มาตรฐานของ Intel มันจะไม่ค่อยมีหมอก นะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบก็คงโอเคเนาะไม่อยากให้มันมีหมอกนะหมอกมันไม่มาเลย มันก็ไม่ใช่เมืองในสายหมอกแหละ แต่ข้อดีก็คือไม่ต้องไปลุ้นกับเรื่องศัตรู นะครับ แล้วก็เกมนี้จริงๆนี่ผมเปิด Ray Tracing อยู่นะครับ ลองปิด Ray Tracing กันดู ปิด Ray Tracing ก็จะลื่นเลยนะครับ แต่เกมนี้ผมแนะนำว่า บน 8 AI เราเล่นได้ดีนะ แต่ว่าจะเห็นว่าถ้าปิด Ray Tracing อะครับ ส่วนที่มันไม่โอเคก็คือตรงคอเห็นไหมครับ ตรงเงา มันจะมีเหลี่ยมๆตรงเนี้ย ซึ่งผมส่วนตัวไม่ค่อยชอบนะครับ ก็ เปิด Ray Tracing สำหรับเกมนี้ดีกว่า จะได้ภาพที่ตรงกับสิ่งที่ ผู้พัฒนาเขาต้องการนะครับ แล้วก็เปิด Frame Gen อะไรของมันเกม Silent Hill ก็จะรันได้ประมาณ 40-50 เฟรมนะครับ ก็ถือว่าโอเค นะครับ แล้วก็นะครับแสงเงา ตัว เงาสะท้อนต่างๆ มันจะสวยกว่า นะครับ ก็แนะนำว่าเกมนี้ถ้าเล่นก็เปิด Ray Tracing มันนะครับ ก็อยู่ประมาณ 40 เฟรมเนาะ เกมนี้ไม่ซีเรียสเรื่อง frame rate มาก ก็เล่นได้ค่อนข้างลื่นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาลง mod กันนะครับ ก็ปิดเกมมันไปก่อนนะครับ โอเค ก็ถ้าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจำ path ลงไม่ได้นะครับ ก็มาเปิดใน Steam Library นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนหา เกมของเรานะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ก็เอาเมาส์เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอไฟล์เกม Silent Hill Silent Hill ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ กดที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปก็จะเจอ property นะครับ แล้วก็ทางซ้ายก็จะเป็น install file นะครับ แล้วก็กด browse ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งเกมไว้นะครับ หลังจากนั้นก็นะครับ ก็ copy 2 ไฟล์นะครับ หลังจากนั้นนะครับหาโฟลเดอร์ก่อนนะครับ โฟลเดอร์มันก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น โฟลเดอร์ที่ขนาดไฟล์ใหญ่สุดนะครับ 33 จิกตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ engine นะครับ binary นะครับ win64 แล้วก็ตัวนี้คือโฟลเดอร์ที่เราต้อง copy ไฟล์มาลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็กลับไปที่ ไฟล์ที่เราโหลดมานะครับสองไฟล์เหมือนเดิม นะ copy นะครับ แล้วก็เอาไปวาง อันนี้ผมเปิดรอไว้แล้วนะครับ ก็กดวางไปได้เลย paste ไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ หลังจากนั้นก็เปิดเกมได้ตามปกตินะครับเราก็ปิดพวกนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดรันเกมปกตินะครับ โอเค อันนี้ก็ผมโหลดเกมเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองมารันดูกันนะครับ โอเค โหลดเสร็จแล้วนะครับ พอเปิดเข้ามานะครับ ข้างในเหมือนเดิมแสงสีไม่ค่อยต่าง ตัวที่ต่างของเกมนี้คือหมอกนะครับ ปริมาณหมอกจะมาแบบเต็มที่เลยนะครับ ก็สมกับเป็น Silent Hill นะครับ เป็นเมืองสายหมอกนะครับ จะเห็นหมอก ปริมาณของหมอกมันจะมาละนะครับ ตัว Engine ก็จะเป็นแบบที่ควรจะเป็นนะครับ แบบที่ผู้พัฒนาเกมเขาอยากให้เราเห็นนะครับ ก็ลองเดินดูได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปมันไม่เอฟเฟกกับ performance เกมนะครับ มันแค่ปรับ แสงสีแสงเงาของเกมให้ถูกต้องนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีแค่ 2 ไฟล์เองทำไมผู้พัฒนาเขาไม่ทำมาให้เนาะนะครับ ก็แต่ไม่เป็นไร เราก็มีวิธีแก้ในเกม Unreal Engine 5 ทั้งหมดที่จะออกมาในปีนี้ของเราแล้วนะครับ ก็หวังว่าเกมใหม่ๆเขาจะทำมานะครับ แต่ว่า ตอนนี้สำหรับเกมที่มันออกมาแล้วก็ไม่เป็นไร เรามีวิธีแก้ที่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้ถ้าใครลงแล้วมีปัญหาหรืออยากจะกลับไปเป็นเวอร์ชันก่อนที่เราจะลงไฟล์เสียง เอ้ย ไฟล์แก้ไขแสงสีตรงนี้นะครับ ก็วิธีการง่ายๆนะครับ ก็ แค่ไปในโฟลเดอร์ที่เราติดตั้งเกมไว้นะครับ ก็ อย่างผมนะครับลง mod จนชินนะครับ ก็เข้ามานะครับ Steam ก็จะเป็น Steam อยู่ใน Program Files นะครับ Steam นะครับ เลื่อนลงมาหา Steam นะครับ Steam App นะครับ เลื่อนลงมาจะเจอ Steam App แล้วก็ Common นะครับ เกมทั้งหมดจะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเป็น Steam แล้วก็เราเข้าไปใน Engine นะครับ แล้วก็ Binary นะครับ Win64 นะครับนั่นผิด นะครับ กลับไปก่อนนะครับ ของ Steam อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ Engine Binary Win64 แล้วก็ลบ 2 ไฟล์ที่เราวางไว้นะครับ แค่นั้นนะ ไม่มีผลอะไร มันก็จะกลับไปสู่สถานะก่อนที่เราจะลง 2 ไฟล์นี้เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ใครอยากจะลบ ใครอยากจะลงเมื่อไหร่ในเกมไหนทำได้นะครับ ลองดูนะครับว่าชอบแสงสีแบบไหนนะครับ ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ โอเค ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกครับ